สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยอยู่กับผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมนะครับยังมาเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่เข้าตาวันละ3คู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์ต่อเช้าวันเสาร์นะครับยังมีฟุตบอลที่น่าสนใจครับเริ่มที่เวลา 4 ทุ่มกันก่อนนะครับฟุตบอลลีกเบลารุสครับสมอกรจะเปิดบ้านเจอกับสลุตสมอกร 12 แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้อาร์เซนอลมา 0-2 นะครับปาเวลเบเรเซฟคิเรลโอโลโนวิชกองหน้าเป็นเทรนตี้ลุชเชวิตนะครับเจอกับสลูตครับมี 10 แต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับดินาโมมินส์ 0-5 นะครับอังเดอิสบาฮักอิยาทิชูรอฟกับฮาโพสกี้นะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยปรากฏว่าบ้านใครบ้านมันครับสมอกรก็เปิดบ้านชนะ 3-2 ก่อนเกมเขามองสมอกรเป็นต่อนะครับเอาง่ายๆสลูตเนี่ยฟอร์มช่วงหลังแย่มากนะครับ2นัดหลังสุดโดนไป 11 ลูกแม่ดูแล้วเนี่ยน่าวัดใจสมอกรในบ้านดีกว่าครับมีโอกาสสูงจะเบียดชนะเก็บ 3 แต้มนะครับขยับไปที่เวลา 5 ทุ่มครับไปดูฟุตบอลยูโรนัดที่ 2 ในกลุ่ม D นะครับออสเตรียเจอกับโปแลนด์ครับออสเตรียประเดิมนัดแรกด้วยการแพ้ฝรั่งเศสมา 0-1 นะครับตัวหลักๆชุดนี้ของราฟลังนิกก็มาเซลซาบิเซอร์คริสตอฟบอมการ์เนอร์คอลลาดไลเมอร์นะครับตามข่าวมาโกอานาโตวิชน่าจะได้ออกสตาร์ตตัวจริงในขณะที่โปแลนด์ก็ออกสตาร์ทด้วยการแพ้เนเธอร์แลนด์มา 1-2 นะครับตัวหลักๆก็แม่เลวานดอฟสกี้ยังไม่พร้อมนะครับดังนั้นเนี่ยตรงกลางเปียเตอร์ซิลินสกี้มีเซบาสเตียนซีมาสกี้ยาคูปคิวอเกมรับกองหน้าก็ต้องเป็นอดัมบุกซ่าหัวหอกจากอันตันยาสปอร์ที่นัดแรกยิงได้นะครับเจอกันล่าสุดก็คือยูโรหนที่แล้วรอบคัดเลือกครับปรากฏว่าโปแลนด์ไม่แพ้นะครับในบ้านเสมอ 0-0 เกมเยือนโปแลนด์บุกชนะ 1-0 ด้วยซ้ำครับคู่นี้ก่อนเกมตามหน้าเสือเขามองออสเตรียเป็นต่อเล็กน้อยนะครับจริงๆอ่ะเป็นบอลใกล้เคียงมากๆนะครับเอาง่ายๆออสเตรียก็เล่นดีมากๆในวันที่แพ้ฝรั่งเศสไปเสีย own goal ด้วยซ้ำในขณะที่โปแลนด์ก็สู้กับเนเธอร์แลนด์ได้สนุกนะครับแม้ว่าไม่มีเลวานดอฟสกี้ครับเกมสูสีครับมีโอกาสออกเสมอเหมือนกันครับซื้อ 2 มุมเชียร์โปแลนด์นะครับมีโอกาสไม่แพ้ไปอย่างน้อยในคืนนี้ครับปิดท้ายที่บอลเช้าวันพรุ่งนี้นะครับ 7 โมงเช้าโคปาอเมริกาในกลุ่ม A ครับชิลีเจอกับเปรูนะครับโดยชิลีเนี่ยอุ่นเครื่องถล่มปารากวัยมา 3-0 ในเกมล่าสุดตัวหลักๆที่เรายังคุ้นกันหน่อยก็มาเซลิโน นูเนสมิดฟิลด์จากนอริชนะครับแนวรุกอเล็กซิสซานเชสตัวเก่าจากอินเตอร์เอดูอาโกวากัสก็ยังเล่นอยู่นะครับในขณะที่เปรูอุ่นเครื่องเกมล่าสุดเบียดชนะเอลซาวาดอร์มา 1-0 นะครับตัวหลักๆก็เซโยเปนยาคริสเตียนคูเอมาอังเดกาลินโยเปาโลเกเรโรนะครับหัวหอกตัวเก่าวัย 40 ก็ยังติดทีมชุดนี้นะครับเพิ่งเจอกันมาในคัดบอลโลกเมื่อตุลาคมปีที่แล้วชิลีเปิดบ้านชนะ 2-0 ครับก่อนเกมชิลีเป็นต่อแม่บอลคู่นี้เอาตรงเล่นสนามกลางนะครับแต่ยังชอบชิลีมากกว่าครับพี่เจตมองว่ายังไงก็ภาพรวม Head to Head ดูดีกว่าด้วยครับมีโอกาสจะเบียดชนะได้ในเช้าวันพรุ่งนี้นะครับสรุป 3 คู่ครับชอบที่สมอกรโปแลนด์และทีมชาติชิลีนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางของไซก้อยครับสวัสดีครับ